นาวาโทอากาศหญิงบุญเยี่ยมบรนท่านเอี่ยมพระสืบจากโกศีผู้มีวัดดังองค์อินที่รืดีมีแต่ความยินดีสร้างบุญญาท่านนั้นได้ร่วมบุญซ่อมอาคารบุญสถานสำหรับงานพระาศาสนาท่านก็เหมือนได้สร้างงานสมนา สร้างประชาะส่งเสริมให้เป็นคนดีอันงานสร้างนั้นว่าเป็นงานยากต้องลำบากเพราะต้องหาทีมทุนที่แต่งานซ่อมนั้นยากกว่าเพราะต้องมีดวงรดีที่รักษาชาตินิยมบุญที่ได้จากการเป็นผู้ร่วมซ่อมจิตจะน้อมถ่อมตนเหมือนเจ้าหาสม มีแต่คนเคารพรักและชื่นชมสมบัติตนนั้นมีคนคอยดูแลร่างกายนั้นจะแข็งแรงไม่เจ็บป่วยเพราะบุญช่วยอวยอยู่อย่างแยแสชีวิตนั้นจะมีคนคอยเทคแคร์ดูตั้งแต่เด็กจนแก่สุขแท้เอ,อ่ย